สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับช่องบอลกูกูนะครับอ่ะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ สวัสดีตอนเช้า กลางคืนไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะวันไม่ค่อยเห็นนี่อ่ะเปิดคลิปอยู่ลำตะข้องเลยครับเนี่ย นี่ ครับผม ตอนนี้เรากำลังสิเดินทางไป เอาข้าวสารไปลงนะครับ ซี พี วังแดงท่าเรือสระบุรีนะครับ อำเภอท่าเรือ ครับตอนนี้ก็เวลาหกโมงครับ ไปเรื่อยๆ เมื่อคืนมา นอนอยู่หนองบุญมากมาหอดเที่ยงคืนครึ่งโอ้ง่วงไปบ่ไหว นอนลุกขึ้นมาบางตีสี่นี่ เออลุกออกมาต่อ อ่าเดินทางกัน ถ้าว่าไปหอดพุ่นจะเก้าโมงครึ่งประมาณเก้าโมงครึ่งแล้วมั้งหอด จากสิได้ลงบ่บ่มื้อนี้ย่านตกค้างอยู่ไปหอดสายป่ะเนี่ย เฮ็ดไหนมาบ่ไหวเนาะ คือคือแล้วเกือบสี่ทุ่มเนาะเมื่อคืนเนาะ ออกมาเกือบสี่ทุ่มอ่ะอีกได้อีก สิบห้านาทีสี่ทุ่ม ก็เลยโอ้ ไปได้ซ้ำไหวล่ะ เซ่มานำทางกันโอ้ มา มา จอดอยู่หนองกีเข้าห้องน้ำ เออ รู้สึก บ่ง่วงขึ้นมาเล่นขี่มาอีก นอนเอามากง่วงโอ้นอนเลยครับ อยู่หน้าตลาดละนอนเลยผมเมื่อคืน ทางก็สร้างเสร็จแล้วนะครับแต่ท่านได้เปิดให้เรียน มอเตอร์เวย์ โคราชบางปะอิน นี่ เสร็จเรียบร้อยเลยครับมัน ครับอ่ะเดินทางครับผม ก็ คลิปนี้ก็ ที่เป็นการเดินทางไปซีพีวังแดงนะครับไปถึง ถ้ามีโอกาสถ่ายเขาให้ถ่ายก็สิถ่ายนะครับ ครับผมเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันครับ โอ้ โทรศัพท์ก็บ่มีกันสะเทือนเนาะทนทนเบิ่งไปเด้อครับเด้อ ครับผมไปเดินทางเฮา มาฮอดปั๊มบางจากกลางดงนะครับ นี่วิว จอดแวะเข้าห้องน้ำมันครับ เดินทางต่อ วิวสวยเขาใหญ่ เห็นบ่ แวะเข้าห้องน้ำครับปวดท้องโอ้กินก๋วยเตี๋ยวลำไปมาเมื่อคืน ท้องเสียเบิดคืนเลย กวนสิเพลียนี่ จะเขาให้จอดบ่บุ <laughs> ผมขอมาจอดเลยแหล้ว ปวดท้องแฮง บ่ฮอดง่ายดอก สิบโมงฮอดบ่มื้อนี้ โอ้ยลงก็นอน ห้าสิบห้าสิบครับ ทำใจเพื่อไว้อยู่ดอก เพราะว่าไปลงวังวังดองฉายาเขาเอิ้นวังดอง วังแดง <laughs> ไป เดินทางครับ รถล็อกบ่ได้นะครับต้อง ดับเครื่องถอดกุญแจไปนะครับ ล็อกบ่ได้ ท่านได้ไปเฮ็ดอีก จักเพิ่นสิเฮ็ดบ่บุถ้าแกก็ได้ เอออ่ะพี่น้อง เดินทางเฮาอู้เบื่อแต่เสียง จี พี เอส นี่แหละมันฮ้อง บ่อยากรู้นะครับ ใบขับขี่ เดี๋ยวมันถลอก ไปเรื่อยๆละฮอดยามใดก็ยามนั้นล่ะ ใช้ของขับไปก็บ่มีงาน รองานนี่คือเก่า งานบ่ค่อยมีนะครับ งานรถพ่วงนี่บ่มีเลย จอดเลยครับ อันนี้เทรลเลอร์เขาเอานี่ดีอยู่ยังวะ เพิ่นให้ขับเทรลเลอร์นำ หมู่อื่นอื่นเขาเจ้าก็บ่ขับเพิ่นว่ามันเมื่อย เมื่อยคลุมผ้า เขาเจ้าเลยบ่ขับเทรลเลอร์ ก็ผมก็เลยต้องขับ <laughs> มันก็ ให้ขับเพราะว่าผม เคยบอกเราไว้ว่า ตอนมาถามเราถามนะเคยว่าเคย ตอนมาแรกๆเราถามว่าเคยขับ ขับรถอิหยังอยู่เคยขับเทรลเลอร์พื้นเรียบคือคลุมผ้า <laughs> บัดนี้ บ่คิดว่าเราสิซื้อเทรลเลอร์มาเนาะ โอ้ อ่ะบ่เป็นหยัง ได้เงินคือกันครับเมื่อยแหน่ก็ช่างมันดีกว่านอนอยู่เรือน พอได้เงินซื้อนมให้ลูกครับ ลูกน้อยอยู่ลูกกำลังน้อยอยู่ <laughs> เออ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน อย่าแดดเด้อมื้อนี้มันครึ้มจั่งซี้ล่ะ ไปฮอดพู้นเพราะว่ามันต้องจอดรถหันหน้าใส่แดดนะ พอผมก็สินอน จักหน่อย ไปเดินทางกันครับผม เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆนี่ฟาร์มโชคชัยนะครับเนี่ย ฮอดฟาร์ม บางจากก็ฮอดฟาร์มโชคชัยนะครับขาเข้ากรุงเทพ จุดเช็คอินแลนด์มาร์ค คนมาเที่ยวหลายเด่น อยู่นี่ วันเสาร์อาทิตย์นะ รถจอดเต็มเลยเหรอครับอยู่นี่ โอ้อาพี่น้อง ไปเดินทางไปรำคาญเสียง จี พี เอส ครับผม ครับผมตอนนี้ก็ฮอดทับกวางแล้วนะครับ ลงหม้อทับกวางนี่เสียงเขาตะสั่งแก้งค่อยนะครับ ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย โอ้ ร้อยสามร้อยลงหม้อ <laughs> ไม่มันอ่อนนะ บรรยากาศเครื่องฝนลิ้นว่าทางหน้าเนี่ย นะอีกชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะถึงครับ ภาวนาได้ลงเด้อมี รถใช้ลงเรื่องเรียนงานเขาเขาเจ้าเลือกเลือกเลือกเอาเนาะ นครหลวงสองหม่อง อันว่างแดงยากๆสองอย่างให้ผมใส่ โอ้ เลยคำเลยเมื่อวาน นี่ สัน เนี่ยก็ขออภัยเลยครับบ่สันเนี่ยล่ะสันย่างแห้งเลยล่ะ สถานีตรวจสอบน้ำหนักหนึ่งกิโล ไปเอาเดินทางต่อ ครับผม เลี้ยวแยกห้วยบงนะครับ ห้วยบง ลงสะพานมาไฟแดงแหละ ตอนนี้ก็มาจอดนี่วะ ก็ฝ่าไว้ ไปเชียงเจ้าเด้อไปก่อน ศรีสะเกษ ข้าวสาร สารออกหลายเดี๋ยววะ ครับ นี่ฮอด ท่าหลวงเหรอครับเนี่ย ท่าหลวงเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายไปนครหลวง เอาเลี้ยวขวานะครับนี่ ไฟแดงนะลงปูนท่าหลวงนี่ครับ การโอ้มีหอดโรงเรียนของโรงปูนเองได้เลยนี่ นี่ โรงเรียน วิทยาลัยเทคนิคท่าหลวงซีเมนต์ไทยฮือเนี่ย มีโรงเรียนเองอีกครับแน่นอนนะ ท่าหลวง ขึ้นอำเภอวะอำเภอเมียน ไอ้ลงลงปูนตัวหนาครับลงปูนท่าหลวง อันนี้แม่น้ำยังวะ เอา พี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่พุ่นเลย ครับรถไหล ไปพ้อกันตอนถึงเลยใกล้ถึงแล้วครับอีกประมาณยี่สิบกิโลครับผม ครับผม ใกล้ ฮอดแล้ว มาเบิ่งครับว่ารถหลายบ่ ซี พี วังแดง เอ๊ะเบรกยังเว้ย โอ้อยู่ข้างแม่น้ำเลยตัวนี้ รถเยอะไหม เพียบเลย โอ้ยเดี๋ยวลงบ่เนาะ โอ้มีแต่รถหน่อยแต่ว่า โอ้ถอย ถอยเขา เขาก็เอิ้นเขาไปคันเดียว จอดใส่เนาะข้างหลัง โอ้มีเมื่อกี่คันเหรอ หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หนึ่งสองสาม สี่ห้า ห้าคัน ผมคันที่หก อ่ะเดี๋ยวผมไปส่งตั๋วกันครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนลงเลยสิได้ลงจากทุ่มจังย่ำครับผม เออ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแล้วนะครับ อยู่หม่องเก่าครับ บ่ทันได้ลงอยู่ ว่างดองสมซื่อ ดองรถ โอ้ย ลมนอนแล้วน้องเอ้ย ฝนก็ลิ้นบาดนี้ ตกค้างอีกแล้วมื้อนี้ ปิดกระจกก่อนปิดกระจกก่อนปิดกระจกก่อนโอ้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  มาแล้ว ฝนมาแล้ว อืมอ่ะพี่น้องนอนตัว ลงไปลงก็มื้อนติ นอนอยู่เฮียนบ่ได้เงินเนาะ นอนนี่ล่ะยังได้เงินโอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นเช้า ตกค้างแล้วครับเมื่อคืนนี่ก็เอิ้นเขามาลงขั้นแรกครับ สั่งเขามาแล้ว โอ้น่าเบื่อ อาจจะลงให้แต่เมื่อคืนเว้ย เห็นใจ เอิ้นสองขั้นแรกโอ้ละบายไปเลยจะเอิ้นอีกว่านี้ขั้นสามขั้นสี่ เอ้ย นี่จะสั่ง ต้องสั่งผมมุ่นออกมาขามไปลงฟังคุณนะครับ ก็ลงแต่เมื่อคืนก็ได้ใส่ปูนแล้วแต่แกส่งตัวมาให้แล้วไหม ครับผม เดี๋ยวยามมันว่า ครับผมลงฟังนี้นะครับ ก้อยบ่ยำสองลงให้จะสอบแน่เด้อ อันเดียวไปใส่ปูนไปลงท่าน อีลงบุรีรัมย์ นี่ จอดนี่ครับเดี๋ยวไปจอดข้างหลังก่อน เดี๋ยวผมยื่นเอกสารเนี่ย ครับผม ไปเดี๋ยวมาเบิ่งตอนเปิดเออตอนเปิดผาแล้วนะครับ รอเขาเอิ้นเขาไปเก็บผ้าแล้วก็ลงนะครับสั่งเขามาแล้ว อ่าทีแรกรับสี่โมงเช้า ห้าโมงเช้า ไปหอดลงปูนกับเที่ยงบ่าย ลงมาท่านอีกคือเขาลงบุรีรัมย์นอนอีกคืนหนึ่งครับผม สบายใจ ตอนนี้เขาเก็บผ้าใบแล้วนะครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับเพราะว่าเขาบ่ให้ถ่าย เขาบ่ให้ถ่ายนะครับเห็นว่านะกล้องรูปวิดีโอนะครับ ห้ามถ่ายนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวก็เฮาลงเสียเฮาไปสั่งออกเฮากลับได้เลยนะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ติดตาม ช่องบอลกุ๊กกูน้ำเด้อครับเด้อ เพราะว่าผมอยากสิถ่ายให้เบิ่งอยู่ ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงสิบ สิบสองนาทีแล้วครับ ผมก็อยากถ่ายเบิ่งอยู่แต่ว่าเขาบ่ให้ถ่าย เก็บผ้าเก็บหยังเรียบร้อยแล้ว ครับผมก็ ฝากติดตามช่องบอล กุ๊กกูน้ำเด้อครับเด้อ ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับเดินทางมาซีพีละ ว่างดองว่างแดง <laughs> โอ้นอนตกข้าง มือหนึ่งมาหอดเมื่อวานเก้าโมงบ่ได้ลงเมื่อวาน มามื้อนี้ได้ลง เอิ้นเขามาแต่แปดโมงนี่ผมก็ได้มาเขามาเปิดผ้า ก็ คือว่าล่ะเขาว่าวังดองดองรถ บางคนก็เอิ้นวังนอน แต่ผมยังดีอยู่เด็กขึ้นเดียวอ่ะ ไอ้ขั้นลงก้อนหนาผม สองขึ้นครับ ก้อนหนาผมขั้นขั้นแรกวังหนึ่งน่ะสองขึ้นครับ ได้ลง จังได้ลง อ่ะกะ คลิปนี้ว่ามีอย่างไรกะสวัสดีครับ